ค่าเท่ากันใช่ไหม
อะไรนะ
ต้นเล็กต้นใหญ่ก็ราคาเท่ากันใช่ไหม
ส่วนมากเขาขายใส่ถุงขายอะ ไปทำสลัดโล
เขาเรียกว่าผักอะไรครับนี่
ผักคอส เอ้ย สลัดคอส
สลัดคอส
ของต่างประเทศทั้งนั้นแหละ
อันนี้ก็ปลอดสารพิษหมดใช่ไหมนี่
หมดอะ ไม่ได้ฉีดยา เต็มต้นเก็บไม่ไหวเลยนะ มะเขือยาวเนี่ย
ใช่ไหม
เก็บทุกวันเลย เก็บไปขายทุกวัน ทีนี้เป็นช่วงนี้
มะนาวปลูกอย่างนี้ก็เก็บทั้งปี
พอหมดแล้วมันก็จะออก มันก็เริ่มออก ที่เอาไปปลูกมันออกยัง
ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງລຸງປ້ານ້າອາເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ. ມື້ນີ້ກໍມາພົບກັບບ່າວສົມຈິດອີກເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍ. ມື້ນີ້ສົມຈິດຊິພາທ່ານຜູ້ຊົມມາເບິ່ງພີ່ນ້ອງ, ພີ່ນ້ອງຊາວໄທເພິ່ນປູກຜັກປອດສານພິດ. ສົມຈິດກໍຖືໂອກາດເນາະ ຢາກມາຮຽນຮູ້ກັບເພິ່ນ. ມື້ນີ້ກໍຊິຂໍສຶກສາເອົາບົດຮຽນນຳເພິ່ນ ເພື່ອໄປຕໍ່ຍອດຢູ່ຝັ່ງລາວພີ່ນ້ອງ. ກະສົມຈິດກະຊິສຶກສາຫຼາຍໆສິ່ງຫຼາຍໆຢ່າງເນາະພີ່ນ້ອງ, ພືດພັນທັນຍາຫານທີ່ປູກໄດ້ຢູ່ລາວ ແລ້ວກະວິທີການປູກ ວິທີການປະສົມດິນ, ສົມຈິດກະຊິຄ່ອຍໆຮຽນຮູ້ໄປ. ກະຂໍຂອບໃຈຫຼາຍໆເນາະພີ່ນ້ອງ ທີ່ເພິ່ນຈະແນະນຳບົດຮຽນໃຫ້ສົມຈິດ. ກະພືດຫຼາຍສິ່ງຫຼາຍຢ່າງທີ່ສົມຈິດບໍ່ເຄີຍຮູ້ ບໍ່ເຄີຍໄດ້ສຶກສາ ກະຊິຂໍມາຮຽນຮູ້ໃນມື້ນີ້ລະ. ໄປພີ່ນ້ອງ ໄປຊົມນຳກັນພີ່ນ້ອງນີ້. เขาเรียกว่าผักอะไรครับนี่
ผักคอส เอ้ย สลัดคอส
สลัดคอส
ของต่างประเทศทั้งนั้นแหละ อ๋อ อันที่ได้
อันนี้ก็ปลอดสารพิษหมดใช่ไหมนี่
หมดอะ ไม่ค่อย ไม่ได้ฉีดยา
แต่เหมือนที่บ้าน โอ้ ดินยังไม่ได้ทำอะไร ปลูกผักปลอดสารพิษ
แล้วดินไม่ดีเหรอ
ดี ดินก็ดี
มันต้องใช้ดินทรายหน่อยๆ นะ ดินเหนียวไม่ดีหรอก เพราะสำคัญคือดินนั่นแหละ
ใช่ ดินเราต้องรักษายังไง
อันนี้ปลูกข้างนอกก็ได้ปลูก แต่มันปลูกหน้าหนาวดีที่สุด ปลูกหน้าฝนไม่ดีอะ
โอ้ แต่ฤดูฝนนี่ผักราคาแพงใช่ไหม มันปลูกยากใช่ไหม
ไอ้เนี่ยพวกหอมผักชี
ใช่
กิโลละ 200-300 นู่น 200
ไม่เป็นอุปสรรคหรอกนี่ ฤดูฝนฤดูแล้งนี่ ถ้าเป็นอย่างนี้
อันนี้โรงมันจะหมดอายุแล้วนะ
<laughs>
ไอ้พลาสติกมันนะ พลาสติกมันได้อยู่แค่ อย่างเก่ง 5 ปี
ที่ลาว โอ้ แต่ถ้าว่ามีความรู้อย่างนี้ปลูกนี่ครับ ก็
เห็นประเทศลาวดินดีนะ
ดี ສ່ວນຫຼາຍມັນເປັນດິນທີ່ຍັງໄມ່ໄດ້ນຳໃຊ້ນະ ดินยังไม่ได้ถูกนำใช้ เหมือนว่า
แล้วปลูกข้าวดีไหม
ก็ดีอยู่ ข้าวมันก็เป็นบางที่ ส่วนหลายธรรมชาติที่เรายังไม่ได้บุกเบิกอะนะ ดินที่ยังไม่เคยถูกนำใช้ปลูกอะไร แค่ดินธรรมชาติประมาณนั้น ສ່ວນຫຼາຍມີແຕ່ປູກຢາງພາລາ ປູກມັນສຳປະຫຼັງທີ່ບ້ານ ເຂົາປູກພືດປະເພດນີ້ແຫຼະ.
มันสำปะหลัง
ກໍເພິ່ນວ່າຕົ້ນນີ້ລາຄາແພງພີ່ນ້ອງ. ผักคะน้าใช่ไหม ไม่ใช่
ไหน
อันนี้ผักอะไรครับ
อันนี้คอส สลัดคอส
สลัดคอส เหมือนผักกาดก็ไม่ใช่
ไม่ใช่ ผักกาดปลูกก็เอาไปขายหมดแล้ว
ราคาแพง
พอถอนปั๊บเนี่ย 2-3 วันก็เอาสว่านเจาะรูเลยเนี่ย เจาะรูอย่างนี้แล้วปลูกตะ ถ้าเกิดดินไม่ดีก็เอาพวกดินผสมใส่ เนี่ย มันวงรอบของมันที่ขายได้แค่ 21 วันแค่นั้นเอง
อ๋อ
ส่วนมากจะไม่ถึงหรอก แค่ 17-18 วันก็ตัดแล้ว อันนี้เพิ่งได้อาทิตย์นึง อาทิตย์กว่าๆ มั้ง บางทีอาทิตย์นึงก็ตัดแล้ว
<laughs>
มันขาด มันของขายก็
มันไม่เกี่ยวใช่ไหมว่าต้นเล็กต้นใหญ่ก็ราคาเท่ากันใช่ไหม
อะไรนะ
ต้นเล็กต้นใหญ่ก็ราคาเท่ากันใช่ไหม ดินอะไรนี่ก็ผสมเองใช่ไหม หรือว่าซื้อแต่ร้านมา
ซื้อมั่ง ดินถุงซื้อมั่ง ผสมเองมั่ง บางทีก็หมักไว้ไงล่ะ หมักใส่ขี้งัว
สุดยอด
ไอ้พวกเนี้ยโดนฝนไม่ได้ แต่ต้องปลูกข้างในโรงเรือน
อ๋อ
แต่อันนี้ปลูกข้างนอกได้เนี่ย คอสเนี่ย
ได้นะ ปลูกง่าย ปลูกง่ายกว่าพวกนี้เนาะ ใช่ไหม
ปลูกง่ายกว่า แต่มันก็แพงอ่ะ
อ๋อ
ส่วนมากจะไม่ค่อยมีเวลาไปเพาะมันหรอก ซื้อมั่งส่วน
ต้นนี้ก็
อันนี้ผักบุ้งแก้ว มันจะเป็นอีกอย่างไง ถ้าปลูกในข้างนอกอ่ะ แต่ไอ้พวกนี้มันจะอ่อนนุ่ม และมันแล้วแต่วิธีปลูกไงล่ะ
พันธุ์ เหมือนพันธุ์พื้นบ้านใช่ไหมนี่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไหม
ผักบุ้งแก้วไอ้เนี่ยต้นมันจะขาว เนี่ย
อ๋อ
ต้นมันจะขาว จีน
ผักบุ้งที่เขาเอาเมล็ดมาหว่านนะ อันนั้นไม่ค่อยเท่าไหร่ เป็นผักบุ้งอันยอดเล็กๆ กันใช่ไหม
อันนี้
อันนี้ยอดใหญ่ๆ ใช่ไหม
อันนี้ยอดใหญ่ ผักบุ้งจีนมันยอดเล็กนะ ที่ถอนไว้น่ะ แต่อันนี้ปลูกอันนี้ดีกว่า เพราะปลูกครั้งหนึ่งมันเก็บได้ตั้งครึ่งปีนะ
ใช่
ก็ 2-3 วัน 4-5 วันก็เก็บได้แล้วนะ
หรือว่าเหมือนผักบุ้ง ถ้าปลูกอยู่ทุ่งนา ทุ่ง มันจะลามไปตามหน้าน้ำใช่ไหม
อ๋อ มันแล้วแต่พันธุ์
เลื้อไปตามหน้าน้ำ มันใช่ตัวนี้เปล่า หรือว่าไม่ใช่
ถ้าปลูกในน้ำที่ผักบุ้งเย็นตาโฟอ่ะ เขาเรียกผักบุ้งเย็นตาโฟ ถ้ามันมีวิธีปลูก ถ้าเกิดอยู่ในที่จำกัด ยอดมันก็จะพุ่ง ยอดมันก็จะเดี่ยวขึ้นเลย พุ่งแบบนะ มันจะขาวขึ้นเลย อันนี้ปลูกแบบกึ่งกลางไงล่ะ แดดร่มมั่ง แดดมั่ง
อันนี้ก็พอเก็บได้แล้วนี่
นี่เก็บได้ เก็บได้ แต่บ่ายมันจะไม่ ยอดมันไม่สวยไงล่ะ มันต้องเก็บตอนเช้า
ต้องตอนเช้า อ๋อ มีเคล็ดลับอีก <laughs> เก็บแล้วไปขายเลย
ตอนนี้อะไร ถั่ว ไอ้มะเขือยาว ถั่วฝักยาว ถั่วอะไรนะ ปลูกยาก ถ้าจะเห็นเข้ามาจากไหนขายก็ไม่รู้ เขาบอกว่ามันต้องใช้ยาทุกวัน ทุกวันมันก็ไม่ไหว แต่มันก็คุ้มแหละ เพราะคุ้มค่ายากับที่ขายผัก เพราะผักมันแพง ไอ้พวกแตงพวกอะไรมันแพงไงล่ะ
อันนี้มันเป็นผักกาดทั่วๆ ไป
อันนี้กวางตุ้ง
กวางตุ้ง ราคาก็ไม่เท่าตัวนี้นะ ใช่ไหม
ก็อันนี้ขายถุงละ 10 บาทอะ
ใช่
อันนี้ขายถุงละ 20 ตอนนี้ 30 บาท ถุงหนึ่ง 3 ขีดอะ
ชอบเห็นตอนซื้อมามันมีในถุง ซื้อมาจากห้างจาก
อ๋อ
แต่ว่าวางขายทั่วไปไม่ค่อยเห็นผักชนิดนี้ ไม่ค่อย
ไม่มีเนาะ
ไม่ค่อยมี
ต่อให้มีอยู่ร้านเดียวที่ขายเนี่ยแหละที่ทำไปขายนะ พวกครูพวกอะไรเขาจะมาซื้อกิน
อ๋อ
พวกที่เขากินผักปลอดสารพิษอะ
ประเภทกะหล่ำไม่ได้ปลูกไหมป๋า
กะหล่ำมันถูกไง กะหล่ำตอนนี้ขนาดหน้าร้อนกะหล่ำยังกิโลละ 20 30 เลย
อ๋อ
ถูก
ถูก
ผักกาดยังแพงกว่าอีก ผักกาดขาวอะ
ขนาดไม่ได้ใส่อะไรก็ยังดก
อันนี้
มันเป็นพันธุ์
อันนี้เป็นพันธุ์แป้นพิจิตร นี่ถ้า เนี่ย ไอ้มะเขือเนี่ย ถ้าไม่ใส่ปุ๋ย
มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
มันไม่มีลูกเนี่ย มันหมดฤทธิ์ปุ๋ยเนี่ย ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะ แล้วแมลงโจมตีอีก
ผมก็เคยปลูกนะ ปลูกที่ทำงาน แต่ก็
ถ้าปลูกต้นเดียวไม่มีปัญหา แมลงไม่ค่อยกินหรอก
ใช่ไหม
อันนี้มันพามา พอแล้งปั๊บเนี่ย ไอ้แมลงจะ ไอ้พวกเพลี้ยไฟจะมากิน
เป็นพริกผมปลูก แต่ล็อตแรกๆ นี่ โอ้ สวย หมากดก แต่พอรอบสองรอบสามมันเอาแล้วบาดนี้ <laughs> แมลงมาโจมตี กับอันอะไร แมงวัน แมงวันทองใช่ไหม
แมลงวันทอง
เกือบทุกหน่วยเลย สุกมาแล้วร่วง ร่วง ร่วง ร่วงหมดเลย
มันเจาะ มันวางไข่ เนี่ยนี่ยังปลูกยากเลย ไอ้ถั่วฝักยาวเนี่ย มันกำลังเริ่มออก เริ่มออกครั้งแรกนะ
ใบมัน ใบไม่ค่อยเยอะใช่ไหม
อันนี้เป็นพันธุ์อะไร เขาเรียกอะไร ถั่วเส้น
อ๋อ
ถั่วเส้นมันจะกินหวานกว่าถั่วไอ้พวกที่เขาขายตามตลาด ตามตลาดถั่วมันแข็งไงล่ะ ไอ้ฝักมันแข็ง เวลาทำอย่างเงี้ยมันแข็งเป๊กหมดเลยนะ
อ๋อ
เวลาจับกำแล้วมันจะแข็ง อันนี้เคยเห็นไหมเนี่ย มะเขือ
ต้นมะเขือ มะเขือเทศใช่ไหม
มะเขือเทศราชินี พวกอะไรพวก
ปกติมัน ต้นมันจะเป็นพุ่ม เป็นนั่น
อันนี้เพิ่งโต
ใช่ไหม
กำลังจะเริ่ม แต่หน้านี้ปลูกไม่ดีหรอก แมลงกินเหมือนกัน เพลี้ยไฟกิน
เหมือนเขาวางขายอยู่ตลาดใช่ไหม
แต่ไม่ค่อยมีหรอกตอนเนี้ย มันไม่ใช่หน้ามัน
ใช่ รุ่นพักลูกเล็กหรือลูกใหญ่นี่
เดี๋ยวก่อน
มันมีบาง
ไง เห็นสีเหลืองๆ ส้มๆ นั่นไหมน่ะ ลูกอย่างนั้นแหละ
อ๋อ
ไอ้ถ้ามะเขือไอ้นั้น มะเขือส้มตำที่เขาวางขายตามตลาดอ่ะ
ใช่
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย ถ้าอย่างงี้ รู้เปล่าว่าตามห้างมันเท่าไหร่อย่างเงี้ย กิโลละ 200-300 แต่
นี่นะ
เออ แต่มาขายที่เสาไห้นี่ ขายกิโลละเท่ากับมะเขือเทศราชินีอ่ะ
โอ้
เก็บไม่ไหวเลยนะ มะเขือยาวเนี่ย
ใช่ไหม
เก็บทุกวันเลย เก็บไปขายทุกวัน ทีนี้เป็นช่วงเนี้ย ไอ้แมลงมันกิน ไอ้เพลี้ยไฟอ่ะ เพลี้ยไฟเอาไม่อยู่นะ ถ้าเกิดลองฉีด ฉีดครั้งหนึ่งหรือสองครั้ง ถ้าเอาไม่อยู่ก็ไม่ต้องฉีดเลย ปล่อยมันเลย
อ้าว มันแก้ไม่ได้เนอะ ใช่ไหม
มันดื้อ เอ้ย
มันดื้อ
ใครจะกล้าฉีดอ่ะ
โอ้ มันต้องใช้ยาแรงเพิ่มขึ้นอีกใช่ไหม
มันจะมียาสองอย่าง แต่สามอย่างนะ ซองสีคาดฟ้า แล้วก็คาดเหลือง คาดแดง ถ้าคาดแดงแรงสูงสุดนะ
อันนี้ต้นอะไรครับป๋า
อัญชัน นี่พอแดด พอฝนไม่ค่อยตก 3-4 วัน
เหมือนมัน อ๋อ ที่ลาวเขาเรียกหมากอะไรอะ
อัญชันนี่
อัญชันที่ดอกมันหอมอะใช่ไหม ไม่ใช่อัญชัน ไม่ใช่อัญชันนั่นใช่ไหม คนละอัญชันใช่ไหม
อัญชันที่เขาไปทำใส่ขนมส่วนมากนะ ขนมแล้วก็ผสมของแฟซ่า แชมพูแฟซ่าอะไรนะ
อ๋อ หลายอย่างเครื่องปลูกนี่
ทำไม่ทันนะเนี่ย
อ๋อ
เพราะส่วนมากจะไปยุ่งกับพวกเนี้ย พวกนี้ต้องใช้เวลา
มันใช้เวลาแล้วก็มันก็ได้เงินเร็วใช่ไหม เหมือนว่าได้เงินหมุนใช่ไหม
21 วันได้แล้ว 2 เดือนสามรอบอะ
ต้นกล้วยนี่ก็ได้อีก ปูกอยู่อย่างนี้ก็ถอกตลอด
แต่กล้วยนี่จะตัดแล้ว
อ๋อ มะนาวก็ปลูกอย่างนี้ก็เก็บทั้งปีใช่ไหม หรือเก็บตามฤดู
อันนี้มันพอหมดแล้วมันก็จะออกนะ เดี๋ยวมันก็เริ่มออกนะ ที่เอาไปปลูกมันออกยัง
ที่บ้านนะ ก็ออกแล้ว เริ่มออกแล้ว ช่วงนี้ก็ออกแล้ว ออกประมาณนี้ น่าจะเป็นพันธุ์นี้มั้ง ที่เขานำ น่าจะเอาเมือจากไทย แต่เขาเอาไปติดต่อกิ่งเอา แต่ว่า
มีเม็ดไหมข้างใน
มีครับ
อ๋อ อันนี้ไม่มีเม็ดนะ
ไม่มีใช่ไหม
ไอ้พันธุ์นี้ไม่มี แต่ไอ้พันธุ์ที่ดกๆ กันนะมีเม็ด
ใช่ไหม
พิจิตรอะ มันจะมีสองพันธุ์ แต่คนก็ชอบกินไม่มีเม็ดมากกว่า เพราะไม่มีเม็ดมันดกออกเยอะ
อ๋อ ก็สิมีประมาณนี้พี่น้อง ก็ขอขอบใจหลายๆ เนาะ FC ทุกๆ คนที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจบ่าวสมจิต ถ้ามีคำแนะนำแนวใดก็สามารถเขียนคอมเมนต์แนะนำได้เด้อพี่น้องเด้อ กะสมจิตกะมื้อนี้กะมาเป็นครั้งแรก กะมื้อหน้ากะสิมาเรียนรู้ด้วยตัวจริง กะสิทำคลิปต่อๆ ไปมาฝากท่านผู้ชม FC เบิดสู่คู่สู่คน กะสมจิตกะสิเอาความรู้นี้ไปต่อยอดอยู่ฝั่งลาว ถ้าได้กลับลาววันใดกะรอติดตามผลงานต่อๆ ไปเด้อพี่น้องเด้อ สุดท้ายนี้ขอกราบคำว่าสบายดี